สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจาริโยเม ภันเต โห
อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ
ตุ
อ่ะอันนี้เราก็มาลองดู แบบฝึกหัดจิตนะครับที่ให้ไป เรามาดูข้อสามก่อน นับปัจจยวิธานังอุทาหเนนะสหวเท นะก็ให้กล่าวหลักการของณปัจจัยพร้อมด้วยอุทาหรณ์ แล้วก็มา ย่อจากในเอกสารเนี่ยที่ ที่ให้ไปในเรื่องของณปัจจัย ตรงสรุปหลักเกณฑ์ของณปัจจัย ก็ดูเอกสาร มีว่าเอกสาร ณปัจจัยนะ
<coughs>
ชุดแรกเลยนะ
ใช่ค่ะ ชุดนะปัจจัยชุดแรก
ตรงส่วนท้ายหัวข้อสรุปหลักเกณฑ์ของณปัจจัย
ไม่
อ๋อคุณเข้าใจ หนึ่งแปด สอง เราเข้าใจ คุณต้องการ แก้
หมายถึงว่าให้เอาสรุปหลักเกณฑ์
การ
การลง
ตอบทุกข้อ
เนี่ยอาจารย์กำลังจะแนะ
หน้าสามสิบเก้าสามแปดสามเก้า
ก็ในการแสดงหลักการก็เราก็เริ่มจากสรุป หลักการในการลงณปัจจัยมาก่อนก็ได้ เนี่ยอย่างอ่าก็เริ่มจากเนี่ยหนึ่งก็คือ ลงณปัจจัยหลังธาตุเมื่อมีกรรมเป็นบทหน้า นะด้วยสูตรธาตุยากัมมาทิงหิโน
แล้วต้องมีตัวอย่างด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอย่างก็ ค่อยไปว่ากันในในส่วนของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็สอง
เอาแต่หัวข้อ
ลงณปัจจัยหลังวิสะรุชะแล้วก็ธาธาตุในอัตกัตตุด้วยวิสะรุชะปทาทิโตนะ สามลงณปัจจัยหลังธาตุในที่กล่าวภาวะด้วยภาเวจะ อ่าอันนี้ก็ควรที่จะตอบก่อน เวลาเราจะสรุปหลักการของณปัจจัยเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือหลักการในการลงณปัจจัยเนี่ยรวบรวมมาให้หมดก่อน
ทั้งแปดข้อ
ว่ามีกี่หลักการอะไรบ้าง ก็เอาตรงนี้ก่อน เอาทีละอย่าง หลักการในการลงณปัจจัยสามหลักการตรงนี้ กำหนดให้ได้ก่อน
สามหลักการ
อันนี้เป็นหลักการในการลงณปัจจัยเลย สามหลักการ ลงณปัจจัยหลังธาตุเมื่อมีกรรมเป็นบทหน้า ธาตุยากัมมาธิมิโน ลงณปัจจัยหลังวิสะลุชะและปัทธาตุเป็นต้นในอัตกตุ วิสะลุชะปทาทิโตนะ แล้วก็ลงณปัจจัยหลังธาตุในที่กล่าวภาวะภาเวจะ อันนี้ต้องตอบมาให้ได้ก่อน
ในอัดอะไรอาจารย์
อะไรฮะ
ข้อข้อสองอะธาตุอะไรวะ
ก็นั่นไงเขียนไว้ให้แล้วในเอกสารไงครับ ไม่มีเอกสารเหรอ
ถ้ากลัวมันนานแล้วถ้ากลัวจะไม่ได้เอามา
ในอัตกตุครับ อ่าพอตรงนี้รวบรวมได้หมดแล้วนะครับ ก็มาเพิ่มเติมในส่วนนี้นะ ก็ตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อว่ากิจด้วยอัญเยกิจนะ ลงณปัจจัยในอัตกัตตุด้วยกัตตริกิจ ลงณปัจจัยในการทั้งสามด้วยนาทโยเตกาลิกา ชี้แสดงณปัจจัยเพียงดังกาลิปัจจัย กาลิตังวิยะนานุพันโท ลบณอนุพันธ์ กาลิตานังโนโลปัง และอันนี้เราก็ค่อยเสริมเข้ามา มันก็เหมือนกับขั้นตอนคล้ายๆกับขั้นตอนการทำตัวรูป แต่อันนี้เพียงเป็นการสรุปหลักการนะ อ่ะ อีกทีนะครับ ก็คือเริ่มจากเรา เราต้องสรุปหลักการในการลงณปัจจัยหลังธาตุ สามหลักการตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เขียนสรุปมาให้ครบ อ่า แล้วต่อจากนั้นก็อันนี้ก็ในส่วนที่เสริมมา พอสรุปหลักการในการลงณปัจจัยแล้วก็มาค่อยมาแสดงการตั้งชื่อนะ แสดงอัตของณปัจจัย แสดงการนะ แล้วก็มาชี้แสดงณปัจจัยเพียงดังกาลิตเพื่อที่จะลบณอนุพันธ์ ตรงนี้ก็ค่อยมาเสริมทีหลังอีกทีหนึ่ง
<clears throat>
ต่อไปพอได้ดังนั้นแล้วก็มาเข้าสู่ในการเปลี่ยนแปลง ซึ่งอันเนี้ยนะครับ อันนี้จะต้องแสดงอุทาหรณ์ ประกอบด้วยนะ
ค่ะ
อย่างตัวนี้อันแรกก็คือทำวุฒิ นะ นะทำวุฒินะทำวุฒิธาตุหรือทำวุฒิสระต้นธาตุที่ไม่มีสังโยค อยู่ข้างท้ายเพราะกาลิตปัจจัยข้างหลัง นะด้วยอสัญโยคันตสะวุฒิกาลิติ อันนี้ก็ยกกุมภกาโรมาก็ได้นะครับ กุมภกาโร
ก็คือเรายกเฉพาะที่เกี่ยวกับสูตรนั้นเกี่ยวกับหลักการนั้น
ใช่ใช่ อ่า
เราไม่ต้องมาทำหมด
มันไม่ต้องทำหมด
เขียนก็กุมภากาโลมาเฉย
ก็อุทาหรณ์กุมภกาโร
มีการวุฒิอ่าเป็นอ่าเป็น
ช่างปั้นหม้อ
ๆไม่ต้องไม่ต้องเขียน
ไม่ต้องไม่ต้องอธิบาย
อ๋อไม่ต้องอ่ะ
ไม่ต้องอธิบายเอาแค่กุมภากาโล
กุมภกาโร
อธิบายเท่ากับทำตัวรูปย่อยๆเลย
ใช่ ไม่ไม่ต้องอธิบาย เดี๋ยวหมดเวลาจะนั่งทำกันอยู่อีก
ยังว่าเลยโอ้โห ยาวมาก
อ่า ต่อจากนั้นก็มาเนี่ย
อาเทศ
ต่อไปอาเทศอาอาเทศอาอักษรท้ายธาตุเป็นอายะ อ่า เพราะณอักษรอนุพันธ์ข้างหลัง
อันนี้ก็ธัญญมาโย ซึ่ง
จริงถ้าเราพูดตามรูปสิทธิต้องบอกว่าเพราะปัจจัยที่มีณอนุพันธ์นะครับ เพราะปัจจัยที่มีณอนุพันธ์ อาเทศอาอักษรท้ายธาตุ ตรงเนี้ยเราในคำพูดเนี้ยก็ไม่ต้องตามผม อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ อันไหนพอที่จะรวบลัด แต่ว่าความไม่เสียได้ก็ให้มันสั้นๆครับ
คือให้รู้ว่าเข้าใจ
เออ ไม่ต้องว่าอาเทศอาอักษรที่เป็นส่วนท้ายธาตุก็ได้ ก็บอกว่าอาเทศอาอักษรท้ายธาตุไปเลยก็ได้นะครับ อาเทศอาอักษรท้ายธาตุเป็นอายะ เพราะปัจจัยที่มีณอนุพันธ์แค่นี้ก็ได้ สามารถที่จะย่อคำพูดได้นะ ไม่ต้องไปจำของผมทุกคำนะ
เอาไม่จำหรอกค่ะ
<laughs>
จำไม่ได้
อาจารย์ไม่
แล้วก็ด้วยสูตรอาการันตานมาโย ยกตัวอย่างมาตัวหนึ่ง
แต่งเอง
ธัญญมาโยนะ ผู้ตวงนะ ผู้ตวงข้าว
แค่นี้
ก็แค่นี้
อุทาหรณ์ธัญญมาโนไม่ต้องบอกว่าธัญญะมาแล้วบวกนะใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเอาแค่ธัญญามาโย
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องละ เดี๋ยวค่อยไปทำอีกข้อหนึ่ง
ไอ้ข้อสองอะได้ทำแน่พี่
ไว้
อืม เดี๋ยวค่อยไปทำอีกข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งทำแล้ว
ต่อไปข้อสิบสองอ่าหลักการต่อไป อาเทศนะอักษรหนต้นในสังโยคเป็นนิคหิต ด้วยนิคหีตะสังโยคาทิโน ตรงตรงนี้ตกนิคหิตไปไหม สังโยคาธิตรงนี้ต้องเขียนติดกันนะสังโยคาธิ
มีนิคหิด้วยใช่ไหมคะ
ใช่สังโยคาธิเป็นคำเดียวกันนะครับไม่ใช่แยกกัน อุทาหรณ์ก็รังโค นะน้ำย้อม การเปลี่ยนแปลงต่อไปอาเทศนะชะ นะท้ายลัญชธาตุเป็นชะอักษร เพราะปัจจัยที่มีณอนุพันธ์ นะที่ถูกจัดทำในอัตภาวะและกรณะข้างหลัง อันนี้เราก็พูดย่อๆได้นะครับอาเทศนะชะ ท้ายลัญชธาตุ อาเทศนะชะท้ายลัญชธาตุเป็นชะอักษร เพราะปัจจัยที่มีณอนุพันธ์ นะในอัตภาวะและกรณะ นะอาเทศนะชะท้ายลัญชะนะ อาเทศนะชะท้ายลัญชธาตุเป็นชะอักษร เพราะปัจจัยที่มีณอนุพันธ์ในอัตภาวะและกรณะ ก็ยกอุทาหรณ์มาราโคโลภะ ต่อไป อาเทศทะอักษรของทหธาตุเป็นละได้บ้าง นะ เพราะณปัจจัยข้างหลัง หรือจะพูดนิมิตก่อนก็ได้นะเพราะณปัจจัยอาเทศทะอักษรของทหธาตุเป็นละบ้าง
เพราะณอย่างเดียวเลยเนาะอาจารย์
อะไรนะ
เพราะณตัวเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้ไม่ใช่ณอนุพันธ์
สวัสดีค่ะ
ก็ปริลาโห นะ จุดจุดจุดที่ร้อนหรือถ้าออกอัตภาวะก็ความร้อนนะความเดือดร้อน ต่อไปหลักการต่อไป อาเทศกระธาตุหลังปุระสะอุปะและปริสะเป็นขะและคระได้บ้าง เพราะตะและณปัจจัยข้างหลัง หรือเราจะพูดว่าเพราะตะและณปัจจัย นะหรือว่าตอนนี้เราจะเรากำลังสรุปหลักการของณปัจจัย เราจำตะไม่ได้ก็ตอบแค่ณปัจจัยก่อนก็ได้ นะเพราะณปัจจัยเนี่ยอาเทศกระธาตุหลังปุระสะอุปะและปริเป็นขะและคระได้บ้าง ก็ด้วยปุระสมุปปรีหิกโรติสะขคราวาตปฏิเยสิจัง
ขออีกรอบค่ะอาจารย์ อาเทศกะละธาตุ
ก็เพราะณปัจจัยอาเทศกระธาตุหลัง ปุระสะอุปะและปริ เป็นขะและคระได้บ้าง ก็อุทาหรณ์ก็สังขาโรสังขารธรรม ต่อไปสุดท้าย เพราะณปัจจัย อาเทศคหะคหธาตุเป็นคระได้บ้าง นะเพราะณปัจจัยอาเทศคหธาตุเป็นคระได้บ้างก็ด้วยคหสะคระเนวะ อุทาหรณ์ก็ครัง ก็แค่นี้เอง
แค่เนี้ย
แค่นี้
อืม อืม
แค่เนี้ยเขียนซะ จำยากกว่า
สูตร แค่นี้เองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง
แปดกับสิบสาม
อ่ารวมอุทาหรณ์ด้วยก็ประมาณไม่เกินยี่สิบบรรทัด
ต้องซ้อมต้องซ้อมแล้วงั้น
ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง
ต้องซ้อมเขียน
ประมาณสามหน้าเต็ม
อุ้ย
แปด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆเนี่ย ทำแล้วฮะ
เขียนเต็มบรรทัดหรือเปล่า
ก็เขียนสองข้าง
สามหน้าเลยเหรอ ไม่น่าจะถึงนะสามหน้า
อันเดียวไม่ใช่เหรอที่ทำอันเดียวไม่ใช่เหรอ
นี่ไงเออธัญญมาอยู่
ธัญญามาโย รูปเดียวไง
ไปทำสามในหรือเปล่า ผมให้ทำตามในของฎีกานะ
เออ ทำทั้งสามในหรือเปล่าพี่ทำได้โอ้โห
เออ ทำหมดเลย
ทำในเดียวพอ
ทำหมดเลย
ไหน
อย่างนี้ถ้าถ้าเป็นข้อสอบ
ก็ส่ง
<laughs> ต้อง
ทำ
ไปให้
ต้องให้คะแนนเพิ่ม
เยอะแล้วขีดอีกต่างหาก
ไม่ใช่ทำไปเท่าที่หนูส่งให้ทางไลน์อ่ะ
ก็นี่ไงไม่ธัญญมาโย
อันเนี้ยตามในเนี้ย
อืม ไหนตรงไหน
ถูกแล้วตามในเนี้ยแหละถูกแล้ว
นี่ใช่ไหม ก็ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ที่เขาเขียนตัวหนังสือใหญ่
พูดให้มันกระชับให้มันสั้นขึ้นก็ได้นะครับ เพื่อจะได้เขียนง่ายๆ อ่ะข้อนี้ผ่านนะลองไปทำดู
งั้นงั้นให้อาจารย์ช่วยสรุปข้อสองให้หน่อยได้ไหมคะว่าแบบว่าวิธีการตอบอะประมาณยกตัวอย่างให้สักข้อหนึ่ง
อันไหน
ข้อสองที่เป็นข้อย่อยอะค่ะ
ข้อสอง
แปล
คือว่าอาจารย์ต้องการอะไรบ้างเนี้ย
ปริวัคมานานังใช่ไหม
ใช่ใช่ข้อนั้นแหละ
มันหลายข้อ
จงแปลออกอรรถวิคหะของบทกิจที่กล่าวไว้ข้างล่างนี้ แยกธาตุปัจจัยและบอกสาธนะ ก็บรรทัดแรกก็แปลก่อน แปลก็แปลโดยพยัญชนะก็ได้นะครับ ไม่ต้องยกบาลีมา
อืม
อ่า อย่างเราแปลว่าไงอ่ะ บรรทัดแรกกาโม
อันว่ากาม
เออ แล้วก็เขียนไปดิ อันว่ากาม
อะอาวจารติย่อมสามารถเที่ยวไป
อ่า
เอถะในโลกนี้
อ่า อวาจรติ
อิ
ย่อมสามารถเที่ยวไป เอถะในโลกนี้ อิติ
เพราะเหตุนั้น
เพราะเหตุนั้น กามาวจโร
ชื่อว่ากามาวจโร
ชื่อมาชื่อว่ากามาวจระ
กามาวจระ
อ่า แล้วก็ยก อ่า อ่า ไม่ต้องยกขึ้นมาแปลก็ได้ ชื่อว่ากามาวจระ แล้วก็วงเล็บคำแปลไปเลย
อันว่า
นะ โลกที่เป็นที่เที่ยวไปแห่งกาม
หรือว่านะ
หรือดู ดูตามเอกสารที่แปลให้ก็ได้ ใช่ไหม
ค่ะ
นะ ไม่ต้องเขียนบาลีนะ เสียเวลาก็แปลเลยที่ภาษาเมืองไทยเราเรียกว่าแปลโดยพยัญชนะนะ กาโมก็เนี้ยอันว่ากามก็ใส่เข้ามา อวจรติ ย่อมสามารถเที่ยวไป อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ต้องตินะ ไม่ใช่อวจรติติ อวจรติย่อมสามารถเที่ยวไป เอถะในโลกนี้ อิติ เพราะเหตุนั้น กามาวจโร ชื่อว่ากามาวจระ แล้วก็วงเล็บเลย
หายเลย
นะโลกเป็นที่เที่ยวไปแห่งกาม
ค่ะ
ก็แบบนี้ อันนี้การแปลก็แปลแบบนี้
<coughs> แปลแบบนี้แล้วก็ให้
แล้วก็แยกธาตุปัจจัยบรรทัดที่สอง กามาวจโรมาจา
จระธาตุ เออไม่ใช่ กาอะไรกามต้องมีกามาอยู่ข้างหน้า
ดูได้
ก็กามะสัตตูปปทะใช่ไหม
กามสัตทูปตปปทะจระธาตุ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ นั่นน่ะ เพราะมันมี
อวะบทหน้า
อาวะ
จำไม่ได้ว่าเช้า
อาวะบทหน้า
จละธาตุ
จระ จระธาตุ
แล้วก็อปัจจัยใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ กามสัตทูปปทะ
อ่าไม่ต้องไปเสียเวลาเขียนสัตตูปปทะนะ ก็เขียนกามะอย่างนี้ไปเลยนะครับ กามะแล้วก็ขีด นะ
ค่ะ
แล้วก็อวะ แล้วก็จละ แล้วก็อะ อย่างนี้ไปเลย
แล้วก็บอกสาธนะด้วย
อ่า แล้วก็สาธนะก็มาเขียนบรรทัดที่สาม ก็เขียนเป็นอะไร
อันนี้มันก็เป็นกัตตุอะค่ะอาจารย์
นะ มันมีเอถะ มันจะกัตตุได้ไง
เอ้ยไม่ใช่เอ็ดค่ะ
โลกเป็นที่เที่ยวไปแห่งกาล
อ๋อ เป็น
อธิกรณะ นี่ไง
อ๋อใช่ใช่
เนี่ยเราก็มาเขียนตรงนี้ อธิกรณะสาธนะ เดี๋ยวออกจริงๆผมออกให้แค่ห้าข้อนะ ในนี้
ค่ะ
เนี่ยก็ บรรทัดแรกก็แปลนะครับ แปลวิคหะก่อน
อืม
บรรทัดที่สองแยกธาตุปัจจัยให้ดู บรรทัดที่สามบอกสาธนะ
สรุป สรุปว่ามีสามส่วน
ใช่
สามส่วน ข้อต่อไป
ตัณหังไปดู
ตัณหัง
สุดตรงไหน
อืม
ไม่ได้
ข้อแรกไม่ต้องบอกอะไรมั้ง
อันนี้
ก็มีแบบให้ดูอยู่แล้วตามในของฎีกาให้ทำตามในฎีกา
อาปัจจัย
ค่ะอาจารย์ข้อแรกมันเดี๋ยวดูตามที่อาจารย์แนะนำ อืม
ได้ลองทำดูในนี้ไหมว่าไอ้ที่ให้มา บรรทัดแค่นี้พอหรือเปล่า เพราะว่าเวลาผมส่งข้อสอบจะได้ถ้าไม่พอจะได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองทำวันนี้จะลองทำในนี้ดูค่ะ
อันธัญญามาโยอะน่าจะสองแผ่นนะ
นะ
ธัญญามาโยมันต้องหน้ากว่าค่ะ
นี่ไงก็อันเนี้ยที่ทำบรรทัดไว้ให้เนี่ย หนึ่ง สอง สองหน้าเนี่ย
เอออันนี้
อยากจะให้ลองดูหน่อยว่า เวลาเขียนจริงๆแล้วพอหรือเปล่า ถ้าไม่พอเดี๋ยวจะได้พิมพ์เพิ่มเข้าไป
อันนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวลองทำวันนี้ค่ะอาจารย์
แต่ไอ้กามาวจระน่าจะไม่พอ
ไหนกามาวจโร
ทำไมอ่ะก็สามบรรทัดก็พอดีเลยอืมการให้ไว้สาม
สามบรรทัด ถ้านับบรรทัดก็โอเค
แปล
แปลวิคหะ
แปลแล้วก็
แยกธาตุ
แยกธาตุ
นะถ้า
แยกธาตุกับหนึ่งปัจจัย
แปล แปลถ้าเขียนไม่พอก็มาต่อบรรทัดที่สองก็ได้แล้วก็ แยกธาตุปัจจัยมันใช้เนื้อที่ไม่มาก เนื้อแยกธาตุปัจจัยบอกสาธารณะเนี่ยจริงๆมาเขียนบรรทัดเดียวกันก็ได้บรรทัดที่สามนะ
บรรทัดเดียว
ว่ามันใช้เนื้อที่ไม่มาก
อาจารย์ก็เผื่อเผื่อให้ให้อีกสักสองบรรทัดก็ได้ค่ะบางคนก็เขียนโต
อาจารย์คะอย่างไอ้กามาวจระแปลว่าชื่อว่ากามาวจระโลกเป็นที่เที่ยวไปแห่งกามเลยได้ไหมคะไม่
ได้ได้ได้
ต่ออันนี้
อ่าลองทำข้อสองกันดูครับลองนั่งทำข้อสองกันดูปรึกษากัน
อันนี้ใช่ไหม
เออ
อันนี้ทั้งหมดเลย
แล้วก็
ๆย่อมสามารถ
แล้วค่อยบรรทัดที่สอง
กระทำเบียดเบียนซึ่ง
อยากได้
ก็คืออัน
ตัณหาเพราะเหตุนั้นชื่อว่าตัณหังกร
ไม่ใช่หมายถึงว่าพออาจารย์
นั่นแหละอ่าลองลองเขียนดูลองเขียนกันดูแล้วเดี๋ยว
วงเล็บพระพุทธเจ้า
ใช่แล้วก็
ค่อยมาว่ากัน
ค่ะ
แล้วก็
ลองเขียนไปก่อน
แยกธาตุปัจจัย
แยกธาตุปัจจัยอันที่ อันนี้นะแยก
ที่
การทาน้ำใบบัวบกแก้อักเสบค่ะใน อาจารย์เทดื่มได้เลยหนูก็ไม่ได้ใส่น้ำตาล
ครับ
หนูก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลจะช่วย ช่วยให้เย็นแก้ร้อน